สวัสดีครับก็พบกันเลยนะครับรายการชีวิต GTV Channel นะครับสำหรับภาคนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ก็คือ MC Backcraft นี่เองนะครับเนี่ย มันก็คือเป็นระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับ ผมจะมาสอนกันนะครับ อย่างแรกนะฮะให้เข้าไปที่MC Backcraft นะเว็บของผมครับนะ มันก็จะเป็นเดี๋ยวกันนะ แล้วคู่ตอนนี้เน็ตช้ามากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ โอเคครับก็ให้มาดูกันตรงนี้ครับเนี่ยตรงเมนูนะครับ ก็จะมีคำว่าเติมเงินนะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมฮะนะ วิธีการเติมเงินนี้แบบว่ามันเพิ่งมาใหม่นะผมก็เพิ่งทำนะเพราะเพิ่งทำเมื่อวานเองนะครับ สำหรับใครไม่รู้นะผมก็จะมาสอนนะครับโอเคครับเซิร์ฟเวอร์ผมนะ ก็อันนี้เป็นอัตราเติมเงินนะให้กดที่ตรงคำว่า donate นะครับ กด มันก็จะมาที่เด้งมาที่เว็บนี้นะครับ BackCraftServer นะฮะ เป็นของพายมาเอ้พายครับนะฮะ Playcraft นะกดที่เข้าสู่ร้านค้านะครับ กด มันก็จะมาหน้านี้นะก็คือ money 5,000 cash ราคา 5,000 50 point นะก็คือ 50 point นี่ก็คือ 50 บาทนะครับ เมื่อคุณ คุณต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เนี่ย มันจะเป็นหน้าเนี้ยคุณให้คุณกดสมัครสมาชิก ถ้าคุณไม่กดสมัครสมาชิกนะครับ คุณก็ไม่สามารถซื้อ point ของเราได้นะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกครับ ผมก็ ชื่อ เชฟเทพแล้วกันนะครับ รหัส10อีเมลก็ นะครับก็กด ต้องกดยอมรับเงื่อนไขด้วยนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนครับ มันจะขึ้นตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ เขียนว่า ลงทะเบียนเรียบร้อยเรียบร้อย คุณสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือให้มาที่เข้าระบบเลยนะล็อกอินครับ แล้วก็ตามด้วย ที่เราได้ทำการสมัครไว้นะครับ นะนี่ครับ เข้าสู่ระบบ แล้วก็มาดูกันตรงนี้ครับ ก็คือมันจะเป็น 5,000 5,000 K เอ้ย 5,000 point ใช่ไหมครับ ก็คือ เนี่ยสั่งซื้อทันทีนะแต่เราให้มาดูเงินครับว่าเรามีเงินกี่บาทนะครับ ก็ดูอย่างนี้ครับขนาดนี้คุณมี point คงเหลืออยู่0 point นะครับวิธีการเติมก็คือ ให้มาตรงนี้ครับ donate นะครับเนี่ยฮะ donate แล้วก็ข้างหน้าจะเขียนว่าเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือบัตรราคานะก็คือ50 ทูได้50 point นะครับ เนี่ยฮะเนี่ยตามนี้เลยนะครับ รหัสปัจจุบันนี้ครับคุณก็ใส่ไปเลยนะครับ อะไรก็ว่าไปครับบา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 เมื่อใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณก็กดนี่ครับ กดตรงอันนี้ครับ แล้วก็กดตกลงครับ ก็รอมันบอกว่า ผ่านนะครับ ถ้ามันผ่านแล้ว เมื่อมันผ่านแล้ว มันก็จะขึ้น point ตรงนี้ครับ เป็น 50 ใช่ไหมครับ สมมุติคุณเติม 50 ก็ 50 ปั๊บ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอไป อันนี้สักครู่นะ เดี๋ยวโอนเงินมาให้นี่ก่อนนะครับ สมมติผมเติมนะ เติมไป50ก็จะได้50 point ใช่ไหมตามรายการ donate ตรงนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะโพสต์ไปทางเพจแล้วแหละเนี่ยกำลังจะโพสต์นะครับ นะเดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปสอนด้วยนะ โอเย นะครับนะ แล้วก็มากันตรงนี้ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมจะ อันนี้มาเฉย รายชื่อลูกค้าข้อมูลลูกค้านะครับ ก็คือเทพนะครับ ก็คือสมมุติผมเติมไป50ใช่ไหมแต่อันนี้ผมถ้าจริงๆแล้วผมจะไม่มาทำอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะอัตโนมัติเลย auto เลยนะครับ50อ่ะ นะ แก้ไขกันเองครับอ่ะเรียบร้อยลอง กดพีเนี่ย home ครับอ่ะเมื่อคุณเติมครับมันก็จะเขียนคำว่าขณะนี้คุณไว้อะไร50 point นะก็คือตอนนี้คุณได้ point แล้ว50 point ผมเติมไปแล้ว50นะสมมติ ผมจะซื้อ ตามราคาตรงนี้เลยจะมีวงเล็บอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือราคา50 point นะก็คือจะได้ในเกม Money 5,000 cash นะครับในเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ โอเค กดเมื่อคุณมี point แล้วใช่ไหมให้คุณกดมาตรงนี้ครับ แล้วก็ กดสั่งซื้อทันทีนะครับกด แล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้ครับ ก็คือเนี่ยให้มาดูกันตรงนี้ฮะชื่อตัวละครในเกมนะก็คือชื่อของคุณอะนะเดี๋ยวผมจะลองเข้า ถ้าตัวไหนมันไม่ออนไลน์นะสมมุติผมจะเห็นเจฟเด็กเทพตอนนี้ผมยังไม่ออนไลน์ในเกมนะมันต้องออนไลน์อยู่ในเกม เจฟเด็กเทพนะมันจะเขียนคำว่าไม่พบ อะไรอะไม่พบข้อมูลผู้เล่นออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับลองเขียน นี่คือ2 3 4มันก็ไม่ออนไลน์นะไอ้นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเข้าเจฟเด็กเทพดูนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อน หายอ้าวอยู่นี่ <laughs> นะ โอเคครับเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์เรียบร้อยนะประมาณนี้ โอ้ยแหลก นะครับก็ประมาณนี้นะตอนนี้ผมลองทับ money ดูครับ money ผมมีอยู่ 5,000 นะครับเดี๋ยวผมจะลอง money เซฟ เด็กเทพ0ครับ ตอนนี้เงินผมเป็น0แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปทดลอง แหลกว่ะ นะแป๊บนึงนะครับ ก็คือ ว่าจะ what the fuck ใครสร้างวะ อ๋อ คุณแบงค์ครับ แบงค์นี่เอง ตกใจหมดเลยครับ เขากำลังสร้างอยู่ครับ <laughs> ไม่เห็นแบบ นะ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า มันนี่ครับ ตอนนี้ผม มันนี่ผมมีอยู่0 cash นะครับ นะ add cash ก็มาที่เจฟเด็กเทพนะครับ พอมันเขียนมีแบบสมมติมีผู้เล่นแล้ว มันก็จะเขียนว่าพบข้อมูลผู้เล่นสามารถซื้อได้ทันทีนะก็กดสั่งซื้อครับ เมื่อสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็คือซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ point คงเหลือ ตอนนี้ point คงเหลือก็เหลือ0นะครับ เราลองรีทีครับ อันนี้ผมเหลือ0แล้วนะครับ โอเค แป๊บนึงนะฮะ แล้วก็ลองทับมันนี่ดูอีกทีครับ นี่ฮะ เข้าแล้วครับ นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค นะฮะ เดี๋ยวออกจากเซิร์ฟก่อนแป๊บนึงนะ มัน lag ครับ โอเคนะ สำหรับใครไม่เข้าใจหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือไม่ก็สามารถถามได้ทางเพจเลยนะครับ ก็กดข้อความมันจะมีข้อความอยู่เนี้ยนะครับสำหรับใครไม่เข้าใจนะครับ โอเคนะ ก็ขอโพสต์เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวิธี donate นะครับ ประมาณนี้นะครับ โพสต์ครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ในการเติมระบบของออนไลน์ของผมนะครับ แบบว่าในการเติมระบบเงินออนไลน์นะครับ ก็มันก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็สามารถเติมมันได้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ก็ subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ